มะเร็งปากมดลูก ทำคีโมแบบใหม่โดยวิธีการรักษาคีโมแบบเฉพาะจุด ผลข้างเคียงน้อยแม่นยำประสิทธิภาพสูง ไม่ทำลายเซลล์ดี ที่โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้า
ข้าพเจ้าเองชื่อป้านกอยู่ที่เวียงจันทร์แล้วก็อยู่ประเทศลาว เป็นคนป่วยมะเร็งปากมดลูกค่ะ ตอนครั้งแรกนะ เราทำงานไปดีๆนะ ตอน ประมาณ 3-4 โมงเย็นค่ะ เราจะรู้สึกเหนื่อย เราก็ดูจะหมดประจำเดือนแล้วนะคะ แต่ก็แปลกใจไม่มีเพศสัมพันธ์ทำไมถึงมีเลือดออกมา ก็เลยไปปรึกษาหมอ ก็ตรวจเป็นอุลตราซาวด์หลังจากนั้นก็ตัดชิ้นเนื้อแล้ว ก็เจอหมอเชี่ยวชาญนะอยู่เมืองไทย คนก็เป็นหมอที่ว่าหมอใหญ่ละค่ะของโรงพยาบาลมะเร็งของเมืองไทยที่ใกล้บ้านล่ะค่ะ เขาพูดว่าเราเป็นขั้น2เนาะ ขั้น2แล้วต้องได้ ถ้าผ่าตัดไม่ได้ค่ะ เราต้องได้ทำสายแสงแล้วก็ฝังแร่ค่ะ จะรอละค่ะ แล้วก็ส่งไปที่ศูนย์มะเร็งเลยนะ แล้วก็ไปแต่มันรอนานเกินไป มีคนไข้เยอะ พอดีบังเอิญว่ามีข่าวมาจากญาติแล้วก็ลูกชายนะ ว่ามีโรงพยาบาลจาก กวางโจวประเทศจีนนะ จะมาเผยแพร่เรื่องข้อมูลเรื่องพยาธิมะเร็งแล้วก็การรักษาอย่างไง เราก็ตัดสินใจไปฟังเนาะ มีญาติด้วยที่ว่าเคยมารักษาตัวอยู่ที่นี่ เราก็เลยตัดสินใจมาที่นี่แหละค่ะโรงพยาบาลมะเร็งฟูดะเป็นโรงพยาบาลที่เฉพาะทางโรคมะเร็งเลยทันสมัยเพราะมีเครื่องอุปกรณ์ในการตรวจเช็คครบชุดค่ะ เรามาที่นี่ผ่าตัดแล้วก็ใส่คีโมมา6 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะ
เทคนิคการรักษาคีโมเฉพาะจุด เป็นเทคนิคการรักษาที่ฉีดอนุภาคยาที่มีความเข้มข้นสูงเข้าไปยังเนื้องอก ให้ฆ่าเซลล์มะเร็งให้ตายอย่างรวดเร็ว มีผลข้างเคียงต่อเนื้อเยื่อปกติน้อย วิธีการคือเจาะเข้ายังเส้นเลือดแดงตรงขาหนีบและสอดสายยางไปยังหลอดเลือดของเนื้องอก หลังจากนั้นฉีดสารทึบรังสีจะเห็นขนาดและตำแหน่งของเนื้องอกอย่างชัดเจน ส่วนหัวของสายยางจะอยู่ใกล้เส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงเนื้องอกและฉีดอนุภาคยาเข้ายังเส้นเลือดฝอยของเนื้องอก ยาส่วนหนึ่งจะไหลไปตามเส้นเลือดที่ปกติและสุดท้ายจะออกจากร่างกาย ยาคีโมที่มีความเข้มข้นสูงสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งให้ตายอย่างรวดเร็ว เนื้องอกเล็กลงผู้ป่วยก็อาการดีขึ้น
ดูก็มันก็ดีขึ้นจากที่แย่ๆเคยมีน้ำเคยมีเลือดออก ตอนนี้ก็โอเคแล้วมาที่นี่ดูเหมือนว่าประมาณอาทิตย์ที่2เราก็ฟื้นละชอบที่ใส่ คีโมเฉพาะจุดตัวนี้มาก แล้วก็เราก็พอใจในการได้รับการປິ່นปัวค่ะ แพทย์อยู่ที่นี่ก็มีคุณภาพนะเฉพาะทางด้านรักษามะเร็ง ก็เอาใจใส่และพนักงานที่นี่ก็ดีค่ะนะ เขาทำงานด้วยใจค่ะอยากให้ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนให้มีกำลังใจในการรักษาตัวเอง อย่าท้อแท้นะ สู้ๆค่ะ
มะเร็งไม่ผ่าตัด ผ่าตัดไม่ได้ คีโมฉายแสงไม่ได้ผล โรงพยาบาลมะเร็งฟูด้าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคุณ ปรึกษามะเร็งฟรี โทร 0942211169 หรือ add ไลน์ fudacancerthai ได้เลย